นี่คือหนึ่งในวิถีชีวิตของชาวบ้านท่าดินแดงหมู่สี่ที่บอกได้ถึงความผูกพันกับป่าสงวนแห่งชาติคลองทุ่งมะพร้าว มะหมาดกุเลหรือบังหมาดหนึ่งในชาวบ้านท่าดินแดงหมู่สี่ต้องออกเรือหาปลาแบบนี้ทุกวันเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว บังหมาดเล่าว่าปลาและสัตว์น้ำที่หามาได้ส่วนหนึ่งแบ่งเป็นอาหารในครอบครัวอีกส่วนนำมาปล่อยในกระชังปลากลางของชุมชนตรงนี้เลี้ยงไว้ให้โตเพื่อขายแล้วนำส่วนแบ่งรายได้กลับมายังชุมชนของเขา
ผมผูกพันกับป่าชายเลนตรงนี้มาก เพราะว่าผมทำอาชีพดักรอบปูดำและก็ทำวางรอบปูรอบปลาอยู่ในนี้ ตั้งแต่เล็ก ครับก็สี่สิบกว่าปีแล้วผมตอนนี้สี่สิบห้า ก่อนเมื่อก่อนนี้มันไม่ก็สมบูรณ์แบบนี้หรอกฮะเพราะว่าเขาจะมีแต่การตัดไม้ทำเตาถ่าน แต่เดี๋ยวนี้ก็มีความสมบูรณ์เพราะว่าไม่ออกสัมปทานให้ให้ให้คน ตัดไม้เตาถ่าน ได้มาปลูกป่าใหม่ คือทำป่าให้มันเขียวขึ้นใหม่ ครับ
พื้นที่โดยรอบของกระชังปลากลางของชุมชนเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านท่าดินแดงหมู่สี่มีบ้านหนึ่งร้อยยี่สิบครัวเรือนมีชาวบ้านอาศัยอยู่ประมาณสี่ร้อยคนมีโรงเรียนมัสยิดและพื้นที่ทำกินอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติคลองทุ่งมะพร้าวตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาที่ได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้ให้ชาวบ้านอยู่อาศัยและทำกินได้เพราะชาวบ้านอยู่มาก่อนที่จะมีการประกาศเป็นพื้นที่ป่าสงวน แต่ขณะเดียวกันผืนป่าแห่งนี้อยู่ระหว่างการขออนุญาตของบริษัทการบินกรุงเทพหรือบางกอกแอร์เวย์เพื่อใช้พื้นที่ป่าแห่งนี้เป็นสถานที่ก่อสร้างสนามบินจังหวัดพังงา
ผมว่านะ ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าผม ว่ามันถ้าเป็นสนามบินนี่ป่านี่ก็มัน ไม่มีป่าเลยครับเพราะว่าทำลายป่าไปเยอะ จริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะไว้อย่างนี้ดีกว่า
ก็อยากว่าถ้าเป็นไปได้ก็ขอที่ตรงนี้ให้ชาวบ้านเขาอยู่เถอะนะ เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้มันไม่มีที่ไปแล้วอะถ้าไปไปที่ไหน
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เดินสำรวจป่าร่วมกับตัวแทนบางกอกแอร์เวย์บอกว่าพื้นที่ที่บางกอกแอร์เวย์ขออนุญาตใช้สร้างสนามบินมีเนื้อที่ทั้งหมด หน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ไร่ สองงาน สามสิบสอง ตารางวา แบ่งเป็นพื้นที่สร้างรันเวย์ หนึ่งพันยี่สิบสาม ไร่ และพื้นที่ใช้สอยอีก แปดร้อยเก้าสิบสอง ไร่ มีความยาวจากหัวถึงท้ายประมาณ หก กิโลเมตร
นะครับเราก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นไปตรวจสอบนะครับตามหลักเกณฑ์วิธีการของกรมป่าไม้ ซึ่งจากการตรวจสอบแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมนะครับ ไม่ได้อยู่ในเขตป่าชายเลนนะครับ
แม้ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาและเจ้าหน้าที่จะยืนยันว่าพื้นที่ขอสร้างสนามบินเป็นป่าเสื่อมโทรม แต่จากการนำภาพแผนที่ที่ขออนุญาตใช้พื้นที่ป่ามาเทียบกับภาพมุมสูงของพื้นที่จริงของป่าคลองทุ่งมะพร้าว พบว่าพื้นที่ขอใช้สร้างสนามบินทาบทับกับแหล่งน้ำและพื้นที่ป่าที่ยังมีความสมบูรณ์ จากนี้คงเป็นหน้าที่ของอธิบดีกรมป่าไม้ว่าจะตัดสินใจอย่างไร จิรพงษ์ประเสริฐผลกลาง ข่าวจริง Springnews รายงาน